โอเคครับ เรามาดูตัวอย่างออเดอร์นี้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย แต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เราสามารถเล่นได้นะครับ อ่า เราจะเล่นยังไง อ่ะ ดูก่อนนะครับ อันนี้ผมก็หากราฟไปเรื่อยนะครับ แต่อยู่ดีๆมาเจอจังหวะนี้ นี่ เห็นไหม จังหวะเนี้ย นี่คือจังหวะที่ผมตัดสินใจจะเล่นนะครับ ชุดนี้ โดยการที่เห็นไหมผมจะมีจังหวะซูมเอาออกมาดูก่อน ซูมเอามาดูชุดนี้ ผม ผม ผมดูเพื่ออะไร ดูเพื่อหาแนวครับว่า อ่ะ ที่มันขึ้นมาแล้วมันย่อลงมาตรงนี้ มันมีอะไรหรือเปล่า อ่า มันย่อมาจากแนวอะไรหรือเปล่า เราจะเห็นว่าซ้ายมือมีแนวก็จริง เห็นไหม ซ้ายมือมีแนวแต่ว่าถามว่าแนวมันชัดไหมเนี่ย เราก็ไล่ตี ถ้าลองไล่ตีเราจะเห็นว่า แนวต้านพวกนี้ยังอีกไกลครับ ยังอีกไกลเนาะ แนวต้านยังอีกไกล ดังนั้นตรงเนี้ยผมเห็นแล้วว่า เขาเนี่ยเพิ่งเบรกแนวมาเลย เห็นไหม ซ้ายมือเพิ่งเบรกมานะครับ ซ้ายมือนู่นก็เพิ่งเบรกมา เบรกมาเสร็จ เราเห็นอะไรเพิ่มเติมครับ เราเห็นว่าแท่งเทียนนี้เกิดอะไร เกิดลักษณะที่เขาเนี่ยนะครับ ทำท่าว่าจะทะลุใช่ไหม แล้วมีแรงขายตบกลับ แรงซื้อดันกลับขึ้นไปจนแท่งมันปิดเขียวได้ แท่งนี้ย่อกลับลงมาอีกครั้งหนึ่ง เราเนี่ยต้องดูครับว่า ผม ผมย้ำทุกครั้งคือ ถ้าย่อลงมา เราต้องเช็คเสมอว่าไส้เทียนเนี่ยมันไป test แนวไหนในฝั่งซ้ายมือ อ่ะ มันไป test แนวไหนใช่ไหมครับ จากภาพตรงนี้เราก็จะเห็นว่าแนวนี้ อ่ะ ใช่ไหม แนวนี้ เพราะว่าแนวนี้มันหลุดมาแล้วเราจะเห็นว่าอะไร ไส้มันทะลุลงไปไกลมากใช่ไหม ลงไปไกลมากดังนั้น มันต้องมา test แนวไหนสักแนวหนึ่งอะ ไม่แนวนี้ก็แนวนี้ก็ดูครับตีไปเนี่ย เราจะเริ่มเห็นแล้วว่าอ๋อโอเค สามเส้นเนี้ยมันน่าจะ test นะครับ ไม่เส้นใดเส้นหนึ่งนะครับ ไม่ตรงนี้ก็ตรงนี้แล้ววะ อ่ะ แต่ถ้าดูความน่าจะเป็นน่าจะเป็นเส้นนี้มากกว่าเนาะ อ่ะ น่าจะเป็นเส้นล่างมากกว่านะครับ เส้นนี้ ดังนั้นตรงนี้เราก็รู้แล้วว่า อ๋อ โอเค การเข้าออเดอร์ของเราเนี่ยนะครับ มันก็จะอยู่บริเวณเนี่ยสองเส้นนี้ไม่เส้นใดเส้นหนึ่งครับ เรากดให้มันได้ราคาดีโดยการที่เรารอดูว่า reject มาจากเส้นไหนนะครับ เพราะตอนนี้เราเราเพียงแค่คาดการณ์ว่ามันน่าจะรับแรงซื้อมาจาก เส้นใดเส้นหนึ่งนะครับ ถัดมาคือเรารอ reject ครับ ดูว่าเกิด reject ตรงไหน อ่ะ เห็นไหม ดูว่าเกิด reject ตรงไหน เราจะเห็นเนี่ยเนี่ย อ่ะ ผมเห็นแล้ว แท่งเทียนขยับขึ้นนิดนึง แปลว่ามันเกิด reject แล้วนะครับ เกิด reject แล้วผมก็ไม่รีรอนะครับ ผมก็เข้าออเดอร์แล้วนะครับ เพราะว่ามันมีเหมือนนะว่าแท่งนี้เป็นแท่งยืนยันให้เราแล้ว แท่งนี้ต้องเข้าออเดอร์แล้วใช่ไหมครับ แต่กรณีเนี้ยย้ำเสมอนะครับ ถ้าไส้เทียนยาวๆแบบนี้พยายามเข้าให้ได้ราคาที่ดีหน่อย เนาะ เข้าให้ได้ราคาที่ดีหน่อย เพราะว่ากราฟเดี๋ยวมันจะพยายามขึ้นไปปิดเหนือแนวให้นะครับ เพราะว่ามันเป็นรูปแบบ rejection เนาะ มันจะพยายามขึ้นไปอยู่แล้ว เห็นไหม มันก็จะพยายามดันขึ้นไปเนี่ย ดังนั้นเนี่ยเมื่อมันดันขึ้นไปแล้วเราเข้าออเดอร์ใต้เส้นนะครับ เราก็จะ win สวยๆ อันนี้คือรูปแบบนะครับ แต่ว่าตรงนี้จะเห็นว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยเนาะลักษณะนี้ เพราะว่าแท่งยืนยันเนี่ยนะครับ แท่งเนี้ยไม่ถือว่าไส้ยาวมากนะครับ ไส้ยาวดังนั้น ตรงเนี้ยเราต้องรอให้มันย่อกลับลงมาถึงบริเวณที่มันรับแรงนะครับ เพื่อรับแรง reject เราขึ้นต่อนะอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะ rejection นะครับ เนาะสวยงามนะครับ สวยงามรูปนี้